ขอบคุณ YouTube ที่เอาโฆษณามาแปะเอาไว้เยอะเลยนะฮะนะเป็นรายได้ของเราก็ขอให้พี่ๆน้องๆที่ชมก้อนของธรรมะของ chitchakraval อย่ากดข้ามโฆษณา อย่าลบโฆษณาทิ้งเพื่อที่ท่านจะเอาสาระธรรมะจากพระบิดาเพราะนั่นคือผลประโยชน์ที่ท่านจะได้ร่วมทำบุญให้กับชมรม chitchakraval ศึกษาแห่งโลกจะมีรายได้จากค่าโฆษณาที่ YouTube จะแบ่งปันให้ สไลด์แผ่นต่อไปคำถามยอดฮิตอีก ที่ถามเรามาว่า ท่านอาจารย์เจ้าขาช่วยกรุณาถอดรหัสให้ด้วย ลูกแปลแล้วไม่ทราบว่าความหมายที่แปลนั้นมันใช่ไหมหรือมันเข้าป่าไปหรือเปล่า <coughs> ประโยคเล็กๆครับ เราเป็นผู้เลี้ยงที่ดี นี่ก็มาจากบทสนทนากับอัครสาวกเหมือนกันที่ท่านถาม ดีแล้วครับประโยคสั้นๆแค่นี้บางทีถ้าแปลความหมายผิดตีความผิดก็เข้าป่าไป นะท่านไม่ประมาทดีแล้วครับ เราเป็นผู้เลี้ยงที่ดีคำว่าเราก็คือพระบุตรเอกในยุคนั้น และเป็นพระบุตรเอกในยุคนี้ด้วยเราก็ทำหน้าที่เป็นเหมือนกับพระบุตรเอกในยุคนั้นนะเป็นผู้เลี้ยงที่ดีเลี้ยงอะไรครับ เลี้ยงแกะ แกะก็คือ <coughs> จิตวิญญาณของ บุตรมนุษย์ทั้งหลายที่ขันอาสามาจากพระเจ้าและมาเกิดเป็นมนุษย์ แล้วก็พระองค์ทรงมอบหมายให้พระบุตรเอกอย่างเราเนี่ยทำหน้าที่เป็นผู้เลี้ยง การเลี้ยงแกะก็คือเลี้ยงจิตวิญญาณของพวกท่านก็คือการให้อาหารทางจิตวิญญาณ สังเกตไหมท่านมาที่ภูกระต่ายพี่ๆน้องๆที่เป็น เอฟ ซี ที่เพิ่งจะจบค่ายนะครั้งที่สี่สิบ ที่ chitchakraval สถานธรรมที่มาเข้าค่ายปฏิบัติธรรมชำระจิต ติดอาวุธทางปัญญา ที่เพิ่งกลับไปถึงบ้านกันเนี่ยนะเพราะตอนนี้ก็ประมาณ <coughs> สี่ทุ่มกว่า รถบัสก็น่าจะกำลังถึงกรุงเทพแล้ว <coughs> นั่นน่ะ ท่านมาที่นี่ เราก็ทำหน้าที่สองบทบาทบทบาทหนึ่งก็คือเราทำหน้าที่เป็นผู้เลี้ยงแกะ ผู้เลี้ยงแกะก็คือ <coughs> ให้อาหารทางจิตวิญญาณผ่านกระบวนการไซโคโชและ all time ตลอดเวลาที่เราอยู่หลังไมโครโฟนอยู่ต่อหน้าพี่ๆน้องๆที่มาเข้าค่ายกันประมาณร้อยกว่าชีวิตเนี่ย เราทำหน้าที่สื่อถ่ายทอดพระโอวาทศักดิ์สิทธิ์จากพระเจ้าหรือจากองค์ chitchakraval มาสื่อมาสอนมาสารให้กับพี่ๆน้องๆที่มาเข้าค่าย สองวันหนึ่งคืนและกลับกันไปเนี่ย และในระหว่างพักกลางวันอาหารเช้าอาหารกลางวันอาหารเย็น เราก็ทำหน้าที่เป็นกุ๊ก <laughs> เป็นผู้ให้อาหาร แก่กายสังขารของพี่ๆน้องๆคณะผู้มาเข้าค่ายอบรมธรรมด้วย แปลว่าเราเป็นกุ๊ก ทั้งทางโลกปรุงอาหารอร่อยๆเป็นอาหารมังสวิรัติ ไม่เบียดเบียนสัตว์ ให้ท่านทาน จนหลายคนบอกว่ามาที่ภูกระต่ายเนี่ยเดือนละครั้งเนี่ยเพราะเราจัดได้หนึ่งเดือนละครั้งเนี่ยพอจะจัดมากกว่าเดือนละครั้งหลายคนบอกว่าสตังค์ไม่มีเพราะต้องเสียค่าใช้จ่ายค่ารถค่าราค่าอาหาร ต้องจ่ายตังค์นะ ยุคโควิด สิบเก้า ด้วยนะฮะอะไรเหล่านี้นะ ท่านก็บอกว่าไม่เคยกินอาหารมังสวิรัติที่ใด อร่อยประเภทสีอีแลบเท่ากับทานจากครัวของภูกระต่าย Rabbit Kitchen เป็นครัวของ สถานปฏิบัติธรรมที่ภูกระต่าย ทุกคนชมว่าอร่อยมาก เราก็ดีใจมากถามว่าทำไมถึงอร่อยนอกจากเน้นวัตถุดิบที่มีคุณภาพนะเน้นการปรุงนะที่สุดยอดแล้วเนี่ยเป็นเพราะว่าเราใส่ความรักลงไปด้วย ความรักเนี่ยทำให้อาหารอร่อย คนที่สุขภาพไม่แข็งแรงนะมาปฏิบัติธรรมที่นี่นะติดต่อกันอย่างน้อยสามเดือนหกเดือนนะจากที่เดินไม่ได้ต้องมีคนต้องมีรถเข็นจากการที่เดินเองไม่ไหวต้องมีซ้ายขวาพยุงไปเข้าห้องน้ำต้องมีคนพยุงอันนี้ที่เราพูดนี่คือความจริงปรากฏว่าไม่ได้ทำอะไรเลยไม่ได้ไปหามดหาหมออะไรก็ปฏิบัติตนตามปกติปรากฏว่าร่างกายแข็งแรงขึ้นดีวันดีคืนทั้งที่ท่านอายุนะเลยเจ็ดสิบไปแล้วด้วยซ้ำ กลับกลายมาเป็นคนแข็งแรงมากทำอะไรด้วยตัวเองได้ นะแล้วก็ปราดเปรียวเหมือนคนหนุ่มทั่วไปมันมหัศจรรย์ไหมพี่น้องครับนี่คืออาหารอาหารทางจิตวิญญาณและอาหารทางจิตวิญญาณที่เราให้เพื่ออะไรเพื่อให้มีชีวิต อาหารทางกายหยาบที่เราให้ไปก็เพื่อความมีชีวิต มันเพราะเป็นคนสองมิติถ้ากายหยาบไม่ทรุดโทรมจิตวิญญาณก็สามารถใช้กายหยาบนี้ทำหน้าที่ได้ชั่ว หกหมื่น ปีเลยด้วยซ้ำแต่นั่นหมายความว่า ท่านจะต้องกินอาหารให้ถูกต้องต้องกินขนมปังของพระบิดาที่ทรงเมตตาประทานผ่านเรามาและมอบให้กับท่าน แม้กระทั่งอาหารกายก็เป็นอาหารบริสุทธิ์คืออาหารมังสวิรัติ อร่อยมากท่านบอกไปกินที่ไหนไม่เคยอร่อยเท่านี้นะมีหน้าข้าวถึง ทานเยอะต้องหุงเยอะกับข้าวแต่ละถาดเนี่ยต้อง ถาดหนึ่งพูนๆแล้วก็อย่างน้อยๆมื้อหนึ่งมีสี่อย่างนะถ้าอย่างเดียวสงสัยไม่พอหรอกภายในสิบนาทีก็คงหมดละนะนะก็ทานอาหารกันอร่อยเราก็ดีใจถามว่าอาจารย์เหนื่อยไหมเหนื่อยครับเพราะปรุงทั้งธรรมะให้ท่านทานให้จิตวิญญาณของท่านทานและปรุงทั้งอาหารที่จะให้กายหยาบของท่านรับประทานอีกต่างหากด้วยนะมันเป็นอย่างนั้น คำว่าเราเป็นผู้เลี้ยงที่ดีที่ท่านถามมาเนี่ยความหมาย ของการเป็นผู้เลี้ยงก็คือผู้เลี้ยงแกะนะ เป็นผู้เลี้ยงที่ดีเนี่ยคนที่เลี้ยงแกะถ้าเป็นผู้เลี้ยงที่ดีแปลว่าอะไรต้องรักแกะของตัวเอง ผู้เลี้ยงแกะที่ดีก็คือต้องรักลูกแกะหรือรักแกะของตัวเอง แกะที่อยู่ในความดูแลของตัวเองตัวเองต้องรัก แล้วเราถามตัวเราว่าเราเป็นพระบุตรเอกในยุคนี้ แล้วเรามีหน้าที่มาดูแลแกะทุกตัวก็คือท่านทั้งหลายที่เป็นศาสนิกชนที่เดินเหินอยู่ดำรงชีวิตอยู่บนโลกนี้ถึงแม้บางคนยังไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าเรามาแล้ว นะเราส่งเสียงเจ้ยแจ้วอยู่เนี้ยบางคนก็ยังไม่รู้ เพราะไม่รู้ว่าสมัยนั้นน่ะเสียงของผู้ที่เคยสัญญาว่าจะกลับมาสุรเสียงของพระองค์ท่านเนี่ยเป็นยังไง แต่ หน้าตาตัวจริงท่านก็ไม่เคยเห็น ได้แต่สร้างภาพว่าพระองค์ทรงมีหนวดเครายาวรุงรัง พอมาพอมาชาตินี้เราก็อยากนะอยากมีหน้าตาแบบใหม่ๆบ้างหล่อๆเท่ๆบ้างแบบหล่อเท่แบบไม่มีหนวดไม่มีเคราบ้างได้ไหม ถ้าไปยึดติดกับของเก่าแล้วก็ไม่รู้หรอก ท่านก็ต้องดูด้วยปัญญา ดูความจริงด้วยปัญญาว่าเอ้ยคนนี้หรือเปล่าที่บอกสัญญาว่าจะกลับมานะ เราดูที่อะไรล่ะถ้าต้องดูที่คุณสมบัติ ท่านต้องฟังที่คุณสมบัติต้องดูที่ปัญญา ใช่ไหมถ้าเป็นผู้ที่สัญญาว่าจะกลับมาคุณสมบัติที่ท่านคิดฝันไว้ว่าพระองค์จะเป็นไงมีปัญญาปาฏิหาริย์ใช่ไหม ทรงเป็นผู้รอบรู้ใช่ไหมทรงมีความรักที่สูงส่งมากใช่ไหมนะ ถ้าท่านอยากรู้ว่านั่นน่ะอย่างน้อยสามข้อนะคุณสมบัติเนี้ยสามข้อซึ่งมนุษย์ธรรมดาทั่วไปมันไม่ไม่มีครบหรอกและไม่มากนะท่านลองดูสิถ้าอ้างว่าเป็นพระบุตรเอก เราคือผู้นั้นเนี่ยอ้างว่าเป็นพระบุตรเอกคุณสมบัติสามประการนี้ท่านค้นพบไหม และค้นพบแล้วมันเหนือกว่ามนุษย์คนอื่นแตกต่างจากมนุษย์คนอื่นไหม นั่นแหละท่านต้องใช้ปัญญา ถ้าจะมองว่าต้องมีหนวดเครายาวรุงรังต้องมีรูปร่างสูงใหญ่ต้องห่มผ้าสบายต้องอะไรต่ออะไรเยอะแยะมากมายนั่นคือการยึดติดกับรูปแบบเก่าๆ ถูกไหมเมื่อ set zero แล้วเปลี่ยนเครื่องยนต์แห่งกรรมใหม่แล้วมันจะเอาไปเอาของเดิมแบบเดิมมาทำไมอ่ะท่านชอบเลยใส่ชุดเดิมๆมันนะใช่ไหมชุดเดิมที่เคยใส่จนเปื่อยจนขาดแล้วก็ยังไปเอาชุดเดิมมาใส่ต่ออีกเราต้องเปลี่ยนใหม่บ้างตามยุคสมัยให้มันเท่ๆยุคนี้ก็ใส่สูทสากลใช่ไหมครับ <laughs> ใช่เปล่าเราก็ตามสมัยนิยม ไม่ใช่ว่าโบราณแต่งยังไงมาปัจจุบันนี้ก็ต้องแต่งอย่างนั้นไม่ใช่นะไม่จำเป็นนะโบราณไม่ค่อยหล่อยุคนี้ปัจจุบันเป็นยุคปัจจุบันนะไม่ใช่โบราณหล่อมั่งไม่ได้ไงไม่ได้หรืออย่างไรต้องถามแบบนี้นะเป็นผู้เลี้ยงที่ดีแปลว่าต้องรักลูกแกะของตัวเองพี่น้อง ถามว่าพระบุตรเอกในยุคนั้นน่ะพระองค์รักลูกแกะของรักมนุษย์รักทุกคนไหม ถ้าพระองค์ไม่รักพระองค์ก็จะไม่สามารถอธิบายคำว่าความรักที่บริสุทธิ์ให้กับมนุษย์ที่เป็นลูกแกะของพระองค์ฟังได้ แล้วให้ลูกแกะทั้งหลายเนี่ย ปฏิบัติตาม พระองค์เป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องความรัก เพราะพระองค์รักเป็น พระองค์รักมนุษย์พระองค์จึงขันอาสาพระผู้เป็นเจ้าหรือองค์ chitchakraval ลงมาจุติเป็นมนุษย์เพื่อฉุดช่วยแกะทั้งหลาย อาสาพระบิดาลงมาช่วย โดยที่ถือเครื่องมือในการติดต่อกับพระผู้เป็นเจ้าหรือองค์ chitchakraval หรือพระบิดาแห่งจิตวิญญาณที่เรียกสั้นๆว่าพระเจ้าเนี่ย เอาเครื่องมือในการติดต่อสื่อสารกับพระเจ้ามาเกิดเป็นมนุษย์ด้วย ซึ่งในภพชาติปัจจุบันพระบุตรเอกอย่างเราก็ถือเครื่องมือชนิดนี้มาด้วย เพราะว่าถ้าไม่ถือมาจะไม่สามารถติดต่อสื่อสารกับพระเจ้าได้ สำหรับมนุษย์ทั่วไปและสัตว์ทั้งหลายสามารถสื่อสารทางจิตระบบจิตสู่จิตได้เหมือนกันแต่เป็นคนละระบบเป็นคนละ channel ถ้าเป็นสัตว์ทั่วไปเป็นมนุษย์ทั่วไปสื่อสารกันระหว่างคนกับคนคนกับสัตว์คนกับเทพเทพกับคนคนกับผีผีกับคนเนี่ยจะใช้วิธีการสื่อสารในแนวระนาบที่เรียกว่า horizontal telepathy แต่ถ้าเป็นพระบุตรเอกที่สื่อกับพระเจ้าพระเจ้าอยู่เบื้องสูง พระองค์สถิตอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของดาวเหนือ ในถ้าจะมองว่าทิศทางที่พระองค์ทรงประทับอยู่คือจุดศูนย์กลางของจักรวาลมหาศาล chitchakraval ดวงใหญ่เนี่ย พระองค์มีพิกัดตำแหน่งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของดาวเหนือ มันเวลาสื่อจึงต้องสื่อในแนวดิ่งไม่ใช่ในแนวระนาบแบบนี้ สื่อในแนวระนาบต้องใช้ต่อม pineal หรือ pineal gland เป็นจุดศูนย์กลางของการสั่นสะเทือนของการสื่อ แต่ถ้าเป็นพระบุตรเอกหรือเป็นเราเราจะใช้ต่อมพิทูอิทรีเป็นจุดศูนย์กลางของการสั่นสะเทือนและส่งคลื่นขึ้นไปในแนวดิ่ง ขึ้นไปในแนวดิ่งเป็นการโต้ตอบกันกับ องค์ chitchakraval หรือพระผู้เป็นเจ้า นี่มันเป็นวิทยาศาสตร์พี่น้องครับไม่ใช่ไสยศาสตร์ นะมัน ถ้าเป็นผู้เลี้ยงแกะที่ดีหนึ่งจำลูกแกะของตัวเองได้ สองต้องรักลูกแกะของตัวเองทุกตัว ทุกวันนี้เรารักไหมลูกแกะบางตัวดื้อมาก พอเรานะเรียกมาพอมาหาเราทำท่าจะมาพอเรามือลูบหัวลูบหลังหน่อยเดียวมันแหวงขวิดเรา ทำร้ายเราหรือบางทีได้ยินเสียงเราเรียกมันก็ตะโกนกลับมาเหมือนกันแต่มันตะโกนสวนมาด่าเรา นะด่าใน Facebook ก็มีนะด่าทาง Google ทางเพจเยอะแยะเลยครับก้าวล่วงเราทั้งที่เรายังไม่ได้ทำอะไรให้มันเลยอย่าว่าแต่ทำอะไรให้มันเลยนะทำอะไรให้กับบรรพบุรุษพ่อบรรพบุรุษแม่มันเรายังไม่เคยทำด้วยซ้ำและมันก็ยังไม่รู้จักตัวตนที่แท้จริงของเราด้วยซ้ำมันก็ ทำตัวเป็น สิ่งที่น่าเกลียดที่สุดในในจักรวาลโลก ไปทันที นะมันเราเป็นผู้เลี้ยงที่ดีลูกแกะตัวไหนบาดเจ็บ แปลว่าลูกแกะตัวไหนผิดหวังชอกช้ำมาเพราะไปหลงทางเสียเวลา แล้วก็ไปหลงมารหลงในสิ่งที่ไม่ถูกต้องเสียเงินเสียทองและเสียใจบางคนถึงขั้นเสียตัวด้วยซ้ำเราก็มีหน้าที่ในการรักษาเยียวยาแกะที่บาดเจ็บเหล่านั้น บาดเจ็บทั้งกายบาดเจ็บทั้งใจทุกวันนี้เวลามาฝึกอบรมปฏิบัติการไซโคโชกันที่ภูกระต่ายเนี่ย เวลาว่างเนี่ยพวกท่านว่างแต่ อนุตตรธรรมาจารย์ปริญญาตันสกุลยังไม่ว่าง เพราะว่ามีพี่ๆน้องๆที่เป็นลูกแกะที่น่าเห็นใจเป็นลูกแกะที่น่าสงสารเพราะท่านบาดเจ็บมาในชีวิต ให้เรามาช่วยเยียวยารักษาแผลใจเยียวยารักษาชีวิต ด้วยคุณสมบัติที่พระบิดาทรงเมตตาให้กับเรามาก็คือเยียวยาด้วยความรัก แล้วท่านก็รู้สึกดีขึ้นแล้วกลับไปตั้งหลักไป สู้กับชีวิตใหม่ฟันฝ่ากับอุปสรรคซึ่งเป็นเวรกรรมของท่านที่ได้ก่อไว้นะ ผ่านพ้นไปให้ได้ด้วยการใช้ความรักและปัญญาที่เราสอน ที่เราสื่อไป นี่คือการทำหน้าที่เป็นผู้เลี้ยงที่ดีใช่ไหมครับ แล้วถ้าแกะตัวไหนมันเกเรมันดื้อเราก็ต้องอดทน เรียกมาแล้วมันทำหูทวนลมมันยังไม่มาได้ยินเสียงเรียกจาก chitchakraval แล้วไม่ยอมมาฟังโอวาทพระบิดา ก็ไม่เป็นไรเราก็จะเรียกต่อไปเรื่อยๆจนหมดเวลาจนประตูคอกแกะพระบิดาบัญชาว่าเราต้องปิดแล้วใครกลับเข้าคอกไม่ทันก็ต้องติดค้าง อยู่บนโลกเสรีเนี่ยครับ จะถูกฟ้าผ่า นะเพื่อจะทำให้จิตวิญญาณนั้นแตกระเบิดแตกสลายกลายเป็นคลื่นพลังงานที่ที่อิสระและไม่เป็นกล่องพลังงานนะมันก็จะลอยกลับคืนไปหาพระเจ้าคือคือกลับคืนไปสู่ chitchakraval เราก็ได้ถือว่าเราทำหน้าที่ของเราอย่างสมบูรณ์แล้วมันเราเป็นผู้เลี้ยงที่ดี คือคำกล่าวของพระบุตรเอกในยุคนั้น และเป็นคำกล่าวของเราในยุคนี้ด้วย เรายืนยันว่าเราเป็นผู้เลี้ยงแกะที่ดี เราเป็นผู้ทำหน้าที่เฝ้าประตูคอกแกะและเป็นผู้เลี้ยงแกะที่ดีเพราะเราเห็นแก่พระบิดาคือองค์ chitchakraval หรือพระผู้เป็นเจ้าซึ่งเป็นเจ้าของแกะ พี่น้องครับสไลด์ต่อไปครับ สไลด์ต่อไป คำถามยอดฮิตเหมือนกัน แต่มีประโยคสั้นๆสามประโยค สาม สามบรรทัดไม่ใช่สามประโยค เพื่อจะให้ท่านเห็นชัดขึ้น พระบุตรเอกในยุคนั้น กล่าวกับ อัครสาวกและมีบันทึกเอาไว้อีกว่าไม่ต้องบอกว่าบทไหนบรรทัดเท่าไหร่นะ เพราะเราไม่ได้เรียนความรู้เรื่องศาสนาแต่เรามาหาความหมาย ว่าทุกศาสดาเนี่ยจริงๆแล้วเป็นหนึ่งเดียวกัน คำสอนไม่มีของพระองค์ใดที่จะแตกต่างไปจากกันเลยเพียงแต่ว่าจะใช้ภาษาอย่างไร เนี่ยจะกล่าวอย่างไรจะทรงมีกุศโลบายในการสอนนะศิษย์สาวกในยุคนั้นๆอย่างไร เรามาเป็นยุคนี้เราก็มาทำความเข้าใจกัน พระองค์กล่าวไว้ว่า ขอโทษ ยังไม่ทันได้ถอดความมือไวไปหน่อยเราเป็นเหตุให้คนทั้งปวงเป็นขึ้นและมีชีวิต ถ้าไม่รู้เบื้องหน้าเบื้องหลังไม่รู้ที่มาที่ไปพออ่านสามบรรทัดนี้ก็เป็นงงหรือมึนตึ๊บ อีกแล้วครับท่าน เราก็คือพระบุตรเอกในยุคนั้น เราเป็นเหตุให้คนทั้งปวงเป็นขึ้นและมีชีวิต กายหยาบเป็นขึ้นคำว่าเป็นแปลว่าเหมือนกับฟื้นตื่นขึ้นมาจากหลับ ฟื้นตื่นขึ้นมาจากหลับไหลก็แปลว่าฉลาดขึ้น หลังจากที่โง่มานาน พระบุตรเอก มาช่วยทำให้มนุษย์ในยุคนั้น ที่เหมือนหลับอยู่ หลับแล้วว่าไม่รู้ไม่รู้เรื่องไม่รู้ราวไม่รู้ภาษีภาษาไม่รู้อะไรเลย ทำให้กายสังขารหรือเครื่องยนต์แห่งกรรมนั้นตื่น ก็แปลว่าเป็นขึ้น เป็นขึ้นมาจากความตายก็คือตื่นตื่นจากภวังค์ตื่นจากความโง่ตื่นจากความงมงายความหมายของพระบุตรเอกในยุคนั้นหมายถึงอย่างนั้นถึงแม้ยุคนี้เราพูดแบบนี้ท่านก็คงเข้าใจ ทำให้ฉลาดขึ้น ทำให้มีสติทางวิญญาณมากขึ้นทำให้มีการตื่นรู้มากขึ้นทำให้รู้ตัวทั่วพร้อมมากขึ้นเป็นเรื่องของโลกทางกายภาพ เมื่อมีอาการแบบนั้นน่ะมันมันก็เหมือนกับว่าได้ตื่นขึ้น คำว่าเป็นเนี่ยแปลว่าตื่นขึ้น ตื่นตัวตื่นรู้จากที่ไม่ไม่ตื่นไม่รู้ นะ พระองค์เป็นเหตุ เป็นเหตุก็แปลว่าเป็นผู้นำเอาสิ่งที่จะมาช่วยสะกิดสะเกาให้มนุษย์ในยุคนั้นน่ะมีการตื่นขึ้นหรือเป็นขึ้นมาจากความตายก็คือการนอนหลับไม่รู้นอนคู่ไม่เห็นนะแปลว่าตายนะฟื้นคืนก็แปลว่ามีสติ ทางวิญญาณขึ้นมา และมีชีวิตคำว่ามีชีวิตตะกี้เราอธิบายด้วยสไลด์ด้วยคำถาม ด้วยพระ <coughs> ด้วยถ้อยคำหรือพระคำที่ จาก สองสาม สไลด์ที่ผ่านมา และมีชีวิตแปลว่าทำให้จิตวิญญาณ ของ ท่านที่เป็นตัวตนแก่นแท้อยู่ในความเป็นมนุษย์เนี่ย ได้มีการสั่นสะเทือนขึ้นจากการที่จิตหยาบยกระดับขึ้นมาแล้วมาสั่นสะเทือนจนเป็นหนึ่งเดียวกัน ก็แปลว่าทำให้ จิตวิญญาณที่ดูเหมือนรอวันตายอย่างเดียวเนี่ยได้มีชีวิตขึ้น แปลว่าสามารถทำหน้าที่ทางจิตวิญญาณในระบบโลกได้ ทำจนกระทั่งหมดยุคสมัยแล้วก็สามารถที่จะหลุดพ้นเวลาตายไปจากการเป็นมนุษย์นะหลุดพ้นออกไปจาก เอกภพ จนไม่มีเหลือตัวตนอยู่ในระบบเอกภพที่จะต้องกลับมาเกิดใหม่อีกก็แปลว่ามีชีวิตที่เป็นนิรันดร์ ไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิด พระองค์เป็นเหตุให้เกิดสิ่งเหล่านี้ขึ้น เพราะสิ่งที่พระองค์นำเอามาสอนท่านก็คือพระโอวาทของพระบิดาหรือของพระเจ้า ที่ถ้าใครปฏิบัติตามแล้วมันจะเป็นสัจธรรมอันประเสริฐ มันจะทำให้ทั้งชีวิตในการเป็นมนุษย์โลกทางกายภาพก็ดี และก็ช่วยทำให้จิตวิญญาณของท่านที่เป็นตัวตนแก่นแท้ก็ดี ทุกอย่างจึงเป็นขึ้นทุกอย่างจึงมีชีวิต ตามที่พระองค์ทรงกล่าว รหัส ที่เป็นสไลด์ต่อไปที่เราจะถอด ให้ท่านฟัง สั้นๆอีกเหมือนกัน คนที่ไม่ได้ศึกษาศาสนาของเขานะคือศาสนาที่เรากำลังกล่าวถึงเนี่ยอย่างลึกซึ้งเนี่ยพอไปอ่านของเขาเข้าเนี่ยก็งงเต็กอะครับก็ไม่เข้าใจนะมันวันเนี้ยท่านถามมาเนี่ยเราเชื่อเลยว่าคนที่ถามเนี่ยเป็นชาวพุทธหรือมีชาวคริสต์บ้างไม่มาก นะแต่ชาวพุทธเนี่ยเยอะ เพราะพอเราบอกว่าทุกศาสนาเป็นสากลพระศาสดาทุกพระองค์หรือทุกคนล้วนเป็นหนึ่งเดียวกันท่านเลยรีบไปศึกษา เพื่อทำให้เกิดความกระจ่างและแตกฉาน ซึ่งนั่นคือสิ่งที่เราเห็นด้วยและเราสนับสนุน ไม่ใช่นับถือพุทธและปฏิเสธคริสต์กับอิสลามนับถือคริสต์ปฏิเสธพุทธกับอิสลามนับถืออิสลามปฏิเสธคริสต์กับพุทธ ไม่ถูกต้อง ท่านจะไม่มีวันลึกซึ้งหรือกระจ่างในใน สัจธรรมของพระเจ้าหรือของพระบิดาได้ ท่านไม่มีทาง เพราะพระศาสดาแต่ละพระองค์นั้นทรงมีสิ่งที่กล่าวเป็นสัจธรรมเอาไว้ที่แตกต่างกันเพราะมันต่างยุคต่างสมัยกันที่พระองค์น่ะ เสด็จมาจุติเป็นพระศาสดาหรือมาเป็นมนุษย์ คำกล่าวที่จะถอดความให้ท่านฟังต่อไปก็คือคำว่าเราเป็นเถาองุ่นแท้ เราเป็นเถาองุ่นแท้ ถ้าพูดอย่างนี้ เราก็ขอให้ท่านมโนตามเราก็แล้วกัน คำว่าเราคือพระบุตรเอกที่จุติลงมาเกิดเป็นมนุษย์เนี่ย ผู้ที่เป็นต้นองุ่น ผู้ที่เป็นต้นองุ่นหรือเป็นต้นทานแห่งธรรมะทั้งปวงในระบบโลกเสรีนี้ก็คือพระผู้เป็นเจ้าก็คือพระบิดาแห่งจิตวิญญาณก็คือพระเจ้าหรือก็คือองค์ chitchakraval ดวงใหญ่ พระนามทั้งหมดที่เรากล่าวเนี่ยเป็นพระองค์เดียวกันเนี่ยแต่พระองค์มีหลายพระนาม พระองค์เป็นดั่งต้นองุ่น ต้นองุ่นอยู่นอกระบบเอกภพพระองค์ปลูกไว้ก็คือมีพระองค์ทรงดำรงอยู่นอกเอกภพเอกภพเป็นสิ่งที่พระองค์ทรงสร้าง พระองค์เป็นสนามพลังงาน ของจักรวาลที่ยิ่งใหญ่มหาศาล ใหญ่มากกว้างใหญ่ไพศาลมากจนเปรียบเสมือน ไม่มีขอบเขตสิ้นสุด พระองค์ก็สร้างเอกภพขึ้นมาหรือสร้างอนันตจักรวาลขึ้นมาก็คือเหมือนกับแมงมุมที่สร้างถุงไข่ของตัวเองมีไข่อยู่ในถุงแล้วใช้น้ำลายตัวเองนะสร้างเป็นถุงไข่แล้ววางไว้ บนใหญ่ บนตารางบนตะข่ายใหญ่ของตัวเอง ก็ไม่ต่างกับพระผู้เป็นเจ้า ทรงสร้างเอกภพหรืออนันตจักรวาลขึ้นมาเป็นเหมือนถุงไข่ของแมงมุมเนี่ย วางไว้บนสนามพลังงานคือวางบนพระอุระของตัวเองท่านนึกภาพแมงมุมกับกับถุงไข่ ไม่ต่างกันนะ เราเลยบอกว่าแมงมุมที่อยู่ตรงกลางตรงจุดกึ่งกลางของ ใยแมงมุม ก็คือ chitchakraval ที่อยู่ตรงจุดศูนย์กลางของสนามพลังงานที่กว้างใหญ่ไพศาล นึกออกไหมครับ พระบิดาก็คือแมงมุมตรงนั้นแมงมุมตรงนั้นน่ะก็คือต้นองุ่น ก็คือพระบิดาทรงเป็นต้นองุ่น พระบุตรเอกพูดอย่างนี้กล่าวอย่างนี้หมายถึง พระองค์เป็นเถาองุ่นก็แปลว่าแล้วต้นองุ่นก็คือพระบิดาเนี่ยทรงต้นองุ่นเนี่ยเติบโตขึ้นมาเนี่ยก็จะมีเถาองุ่นเกิดขึ้นไอ้เถาองุ่นเนี่ยมันจะเลื้อยของมันไป นึกภาพออกไหมมัน พระบุตรเอกก็คือเถาองุ่น ที่เติบโตมาจากต้นองุ่นก็คือจากพระเจ้าหรือจากพระบิดาเป็นผู้มาจากพระเจ้าหรือเป็นผู้มาจากพระบิดาแล้วก็เลื้อยลงมายังโลกเสรี นึกออกไหมฮะเพราะเถาองุ่นมันเลื้อยไปได้เรื่อยๆเลื้อยมายังโลกเสรี เมื่อเลื้อยมายังโลกเสรีนี้แล้วมาเพื่ออะไรครับเพื่อที่จะขยายกิ่งก้านสาขาออกไป กิ่งก้านสาขาทั้งหลายเนี่ยถ้าเป็นสมัยขององค์ พระบุตรเอก ก็คืออัครสาวกทั้งหลายทั้งปวงจะมีสิบสามคนทรยศเป็นหนึ่งเหลือสิบสองหรืออะไรก็แล้วแต่เราไม่เกี่ยวนะแต่เราก็เล่าให้ท่านฟังที่เป็นชาวพุทธ จะได้รู้ศาสนาอื่นเขาสอนอะไรกันบ้างอย่าไปดูถูกเขานะเขาก็มีคำสอนที่ดีๆเพียงแต่ว่าไอ้คนสอนนะมีปัญญาสอนก่อนไอ้คนสอนนะมีสติปัญญาจะถอดรหัสได้ป่ะ ว่าที่เขากล่าวไว้ในพระคัมภีร์ประโยคศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้มันหมายความมันมีความหมายว่าอะไร ถ้าไม่มีปัญญาญาณ ที่แก่กล้าหรือไม่มีพระบิดาทรงเมตตาคอยกำกับอยู่ใครจะกล้าถอดความหมาย ใครจะกล้ามั่นใจฟันธงว่าที่อนุตตรธรรมาจารย์ปริญญาตันสกุลกล่าวให้ท่านฟังถอดความให้ท่านฟังมันคือความจริงที่จริงแท้แน่นอน งั้นเราไม่มั่นใจหรอกนี่ผู้ที่อยู่เบื้องหลังเราก็คือพระผู้เป็นเจ้าก็คือกอดก็คือองค์ chitchakraval แล้วถ้าจะพูด ให้ท่านหมั่นไส้เล่นๆก็คือองค์เยซูคริสต์เจ้าอ่ะเรา รู้จักพระองค์ดี เราคุ้นเคยกับพระองค์ดีมากๆมันเราไม่กลัวว่าเราจะกล่าวผิดหรอก นะถ้าเรากล่าวผิดเดี๋ยวพระองค์ก็บอกเราเองว่าไม่ใช่ไม่ใช่นะพระองค์ท่านไม่ได้ทรงหมายความว่าอย่างนั้นเราสื่อกับพระเจ้าได้ทำไมเราจะสื่อกับองค์เยซูคริสต์ไม่ได้ ทำไมเราจะสื่อกับพระศาสดาพระองค์อื่นไม่ได้เพียงแต่ว่าเราไม่อยากกล่าวอุตริหรืออวดอุตริกับท่านทั้งหลายเท่านั้น บางอย่างที่เรากล่าวอย่างเช่นเรากล่าวว่า พระพุทธองค์เนี่ยไม่ได้ทรงตรัสรู้อริยสัจสี่หรอก เพราะอริยสัจสี่แค่ใช้ความคิดด้วยสมองสองซีกคือซ้ายกับขวาซ้ายนำขวาขวานำซ้ายก็สามารถหาคำตอบออกมาได้ว่าอริยสัจสี่คืออะไรมรรคแปดเนี่ย คืออะไรอริยสัจสามคือทุกข์สมุทัยนิโรธคืออะไร แล้วเราก็กล้าฟันธงว่าพระพุทธองค์ทรงตรัสรู้ที่ยิ่งใหญ่ไปกว่านั้นอีก ไม่ใช่ใช้ปัญญาของสมองสองซีกนะพระองค์ใช้ปัญญาของสมองส่วนกลางที่ควบคุมสมองทั้งระบบ ซึ่งเป็นระบบเดียวกับที่เราติดต่อกับพระเจ้าเลยนะ ติดต่อกับองค์ chitchakraval เลยนะเขาเรียกพระพุทธเจ้าเรียกว่าอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ แต่ของเราเรียกว่าอนุตตร ธรรมญาณ สั้นสั้นกว่าถ้ายาวๆนะ จำยากและบางคนก็ขี้เกียจจำอ่ะ แต่ใช้สมองส่วนเดียวกันในการติดต่อกับพระเจ้าในการสื่อ เราจึงกล้าที่จะ confirm ทุกคำกล่าวของเราที่เรากล้าถอดความหมายเราเรียนท่านทั้งหลายว่า มันคือความจริงเราไม่เคยกล่าวความเท็จอะไรที่เราไม่รู้เราก็จะบอกว่าไม่รู้เราจะไม่อวดรู้แต่สิ่งที่เราเอามาอวดว่ามันเป็นความรู้นั่นคือการนำเอาความจริงมามอบให้กับโลกมอบให้กับโลกเพื่อไว้ใช้เป็นสมบัติของโลกที่พี่ๆน้องๆจะได้ใช้ศึกษาเพราะสิ่งที่เป็นอนุตตรธรรมทั้งหลายไม่มีใครจะสามารถ confirm หรือยืนยันกับท่านได้นอกจากพระผู้เป็นเจ้าหรือองค์ Chitchakraval เท่านั้น แต่พระองค์เนี่ยไม่ได้เสด็จมาเกิดเป็นมนุษย์พระองค์ก็ต้องอาศัยมนุษย์อย่างเราเนี่ยส่งเรามาเกิดเป็นมนุษย์แล้วให้ทำหน้าที่เป็นลำโพงสำหรับพระองค์ เป็นผู้สื่อและมาสอน เราไม่ใช่ผู้สั่งสอน เราเป็นครูเหมือนกันแต่เราเป็นครูผู้สื่อสอนสื่อจากพระเจ้าและเอาสัจธรรมเอาพระโอวาทของพระเจ้ามาสอนหรือมาบอกกล่าวต่อพี่ๆน้องๆที่เป็นมนุษย์หรือเป็นลูกแกะของพระองค์ ภารกิจเรามีเท่านี้เรามีสติทางวิญญาณเรารู้ดีตลอด นะเมื่อพระองค์นะเป็นเถาองุ่นที่เกิดจากต้นองุ่นคือเกิดจากพระเจ้าหรือเกิดจากพระบิดา พระองค์เลื้อยมายังโลกก็เสด็จมายังโลกเพื่อเพื่อมาเกิดเป็นพระบุตรเอก และ ที่ยืนยันยืนยันว่าเป็นเถาองุ่นแท้เพราะว่าเพราะว่า พระบุตรเอกเป็นผู้มาจากพระเจ้าถ้าพระเจ้าเป็นต้นองุ่นแท้เถาองุ่นนั้นก็ต้องเป็นเถาองุ่นแท้ถูกต้องไหมล่ะครับก็แปลว่าเป็นผู้ที่มากล่าวพระโอวาทในนามของพระเจ้าในนามขององค์ Chitchakraval ในสมัยนั้นนะถ้าเป็นสมัยนี้เราก็พูดได้เหมือนกันว่าเราเป็นเถาองุ่นแท้เหมือนกันเหมือนกับองค์เยซูคริสต์เลยเพราะพระองค์มาจากพระเจ้ามาทำหน้าที่กล่าวพระโอวาทในนามของพระเจ้าเราก็ไม่ต่างกันครับเพราะฉะนั้นเราก็ขออนุญาตยืมประโยคนี้ว่าเราเป็นเถาองุ่นแท้เหมือนกันไม่ใช่ของปลอม ชัดไหมครับ ถ้าชัดก็ขอบคุณไปต่อนะมี ฟังตามและคิดตามเนี่ย ไม่ทราบว่าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเนี่ยมีความรู้สึกว่าตัวเองได้รับการติดอาวุธทางปัญญาจากเราและพระผู้เป็นเจ้าคือองค์ Chitchakraval กันบ้างหรือไม่ คิดตามนะไม่ได้บอกให้คิดตามท่านต้องคิดตามเพื่อพิสูจน์ว่าในความหมายเหล่านี้ ที่ท่านเห็นตัวอักษรมันขึ้นมาเนี่ยถ้าเรายังไม่อ่านเรายังไม่วิเคราะห์และเรายังไม่สังเคราะห์ความหมายให้ท่านฟังไม่ได้ไขรหัสให้ท่านให้ท่านให้ท่านฟังให้ท่านรู้ให้ท่านเข้าใจเนี่ยท่านคิดเองได้ไหม ท่านลองดูนะ มันสองประโยคสามประโยคแต่ต่อไปนี้จะเริ่มเป็นสี่ประโยคแล้วไอ้จะเริ่มเป็นสี่บรรทัด ท่านต้องคิดให้ไวนะ ว่าท่านถอดความหมายก่อนหน้าที่เราจะกล่าวให้ท่านฟังท่านถอดความหมายตรงกับเราถอดไหม เราถอดในนามของพระผู้เป็นเจ้าแต่ท่านถอดในนามของตัวท่านเอง ดูซิ ว่าใช้ความคิดแบบจิตมนุษย์กับใช้ความคิดแบบ Chitchakraval นั้นคำตอบที่เป็นนัยยะของประโยคทั้งหมดบนจอที่เราจะแสดงต่อไปนี้หรือที่ผ่านมาหรือในอนาคตมันตรงกับที่ท่านคิดแบบจิตมนุษย์ไหม ที่เราใช้คำว่าจิตมนุษย์คิดแบบจิตมนุษย์เพราะว่าท่านไม่ได้สื่อกับ พระผู้เป็นเจ้าหรือไม่ได้สื่อกับองค์ Chitchakraval เหมือนเรา เราไม่ได้คิดเองเราได้เปรียบท่านตรงนี้แต่เราคิดเพื่อที่จะรู้ว่าความหมายตรงนี้คืออะไรเรามา